สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนโนนกุงวิทยาคมครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนโนนกุงวิทยาคมค่ะ
โรงเรียนโนนกุงวิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลโนนกุง อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต ยี่สิบเก้า เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนายภูวดลชัยชนะ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนโนนกุงวิทยาคม จัดการเรียนการสอนสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยให้ผู้เรียนทุกคนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกัน มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถอยู่อย่างไทยในสังคมโลกได้อย่างเป็นสุข ส่งเสริมให้ครูพัฒนาองค์ความรู้ ใช้ศักยภาพในการสอนอย่างเต็มที่ นักเรียนสามารถเลือกกิจกรรมการเรียนการสอนที่ต้องการ ได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถสร้างชิ้นงานได้โดยการเรียนการสอนแบบ ไอ เอส และนำสิ่งที่ฝึกปฏิบัติไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนโนนกุงวิทยาคม มีอาคารเรียนสี่หลัง อาคารประกอบเจ็ดหลัง หอประชุมอเนกประสงค์หนึ่งหลัง โรงอาหารหนึ่งหลัง มีการจัดสภาพแวดล้อมที่สวยงาม สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ มีห้องน้ำนักเรียนที่สะอาดและเพียงพอต่อการใช้งาน มีระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ สามารถจัดการศึกษาเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ มีการจัดการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีเวทีแสดงออกเช่น กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันคริสต์มาสและปีใหม่ กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด กิจกรรมสัปดาห์อาเซียน การแข่งขันกีฬาภายใน กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนโนนกุงวิทยาคม ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย องค์กรหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน และคุณภาพของสถานศึกษา โดยมีการทำบันทึกข้อตกลงและความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างโรงเรียนกับภาคีเครือข่าย และหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โครงการพัฒนาสมรรถนะนักเรียนระดับมัธยมศึกษาด้านนวัตกรรม เค เค ยู Smart Learning มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โครงการค่ายบริการทางวิชาการ ค่ายพัฒนาอาชีพ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ค่ายฟิสิกส์และดาราศาสตร์ สำนักงานจัดหาแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี โครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างส่งเสริมสุขภาพ สสส โครงการฮักบ้านเกิด และโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงพยาบาลรามาธิบดี โครงการเด็กดอนไดรฟ์ สิบห้า ปีไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ กลุ่มกัลยาณมิตรเพื่อเครือข่ายวิถีพุทธ ค่ายโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติระดับประเทศ โรงเรียนโนนกุงวิทยาคม ผ่านการรับรองว่าเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ จนได้รับการยกย่องในทุกระดับอย่างต่อเนื่อง มีผลงานที่ปรากฏโดดเด่น ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนวิถีพุทธ สอง โรงเรียนคุณธรรม สปท ระดับสองดาว สาม โรงเรียนในโครงการ โครงงานเฉลิมพระเกียรติดีเด่นระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ โรงเรียนในฝัน ห้า โรงเรียนสุจริต หก โรงเรียนได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ประเภทสถานศึกษา มัธยมศึกษาขนาดกลาง ระดับทองแดง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เจ็ด โรงเรียนได้รับรางวัล การบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และประกันคุณภาพ ไอ คิว เอ Award จากสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน แปด โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เก้า โรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติโอเน็ต จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี สิบ โรงเรียนปลอดบุหรี่ สิบเอ็ด โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนโนนกุงวิทยาคม มีบริการที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเฉพาะความสามารถด้านภาษา วิทยาศาสตร์ ศิลปะ กีฬา ดนตรี ควบคู่ไปกับการบ่มเพาะแนวคิดให้ผู้เรียนรู้จักประหยัดอดออม รักษาสิ่งแวดล้อม ดำเนินชีวิตบนพื้นฐานพลเมืองประชาธิปไตย สนับสนุนให้ผู้เรียนที่มีความสามารถเข้าร่วมการแข่งขันในกิจกรรมต่างๆ เช่น มหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ครั้งที่ หกสิบแปด ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อาทิ นางสาวพิมลาวัลย์แก้ววงบน ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง เด็กหญิงทิศยาสิริพันธ์และเด็กหญิงจิราพรบุรุษได้รับรางวัลเหรียญเงินกิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่กาบยานีสิบเอ็ด แปดบทระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่หกสิบเจ็ด เด็กหญิงปทุมพรผลเยี่ยมได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการขับร้องเพลงสากลระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม มหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลระดับเหรียญทองกิจกรรมการประกวดเพลงคุณธรรมระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม มหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลระดับเหรียญทองกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นม สี่ ถึงม หก มหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เด็กหญิงสุวิชาการพุทธโสมได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมเล่านิทานคุณธรรมระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม มหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สนับสนุนให้ผู้เรียนที่มีความสามารถด้านกีฬาได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆ หนึ่ง นางสาววิภาดาศรีหงษ์และนางสาวปนัดดาปาวลีเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติณจังหวัดบุรีรัมย์ สอง นักเรียนเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า เข้าร่วมการแข่งขันเซปักตะกร้อสบทเกมครั้งที่หนึ่งณจังหวัดมหาสารคาม สาม เด็กชายธรรมนูญวงประมาณรางวัลชนะเลิศวิ่งมินิมาราธอนครั้งที่สองระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตรอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานี สี่ นายณัฐพัฒน์แถมวันรางวัลชนะเลิศวิ่งปั่นรับฤดูดอกฝ้ายบานปราสาทภูฝ้ายประเภทชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีมินิมาราธอนระยะทาง สิบสาม กิโลเมตรณปราสาทภูฝ้ายตำบลภูฝ้ายอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนโนนกุงวิทยาคมมีการสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนแบบเรียนเครื่องแบบพร้อมด้วยสวัสดิการต่างๆทุนการศึกษา จากหน่วยงานภายนอกและกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนโนนกุงวิทยาคมเปิดรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวนสี่ห้องเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่แผนวิทย์คณิตจำนวนสามห้องเรียน โดยนักเรียนจะได้รับการสนับสนุนเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนเครื่องแบบนักเรียนอุปกรณ์การเรียนชุดกิจกรรมชุดพละศึกษาและเสื้อวิถีพุทธ เปิดรับสมัครในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวัน ยกเว้นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ลานล่มแต้ โรงเรียนโนนกุงวิทยาคม โรงเรียนโนนกุงวิทยาคม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความไว้วางใจจากทุกท่าน ให้โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งให้ผู้เรียนทุกคนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพและเท่าเทียม ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองด้านความรู้ ความสามารถ มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นพลเมืองที่ดีเพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง และเติบโตเป็นกำลังของชาติต่อไป และนี่คือคนเก่งของเราที่สามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา นักเรียนที่เข้ารับการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วิทยาลัยพระบรมราชชนนี ห้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สิบ คน มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สอง คน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หนึ่ง คน มหาวิทยาลัยบูรพา หนึ่ง คน มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด หนึ่ง คน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หนึ่ง คน มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร หนึ่ง คน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หนึ่ง คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยา หนึ่ง คน วิทยาลัยสาธารณสุข สิรินธรอุบลราชธานี สาม คน วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ห้า คน วิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์ชลบุรี ห้า คน วิทยาลัยเทคนิคตะการ หนึ่ง คน